สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เมื่อวานไม่ได้มานำเสนอผ้าให้เพื่อนๆชมนะคะ วันนี้มานักมาทักทายเพื่อนๆด้วยผ้าไหมสวยๆสามผืนนะคะ ผืนแรก นำเสนอเพื่อนๆด้วย สมปักปูไหมทอง ไหมน้อยพันไหมทองทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะคะ ท้องผ้าลายปินวายตึก ปินวายตึก ปินวายแปลว่าแมงมุม ตึกแปลว่าน้ำ ปินวายตึกก็คือแมงมุมที่ชักใยอยู่บนต้นหญ้า ที่อยู่กลางน้ำนะคะ สีออกโทน เขียวแกมฟ้านะคะ บริเวณสังเวียนผ้าช่วงที่เป็นเชิงตรงนี้นะคะ เป็นลายประโบร ประโบรเป็นลายที่ใช้สำหรับทอตีนซิ่นผืนเล็กๆนะคะ มาดัดแปลงต่อ ต่อเป็นลายของผ้าซิ่นแบบนี้นะคะ ของผ้านุ่งแบบนี้ ช่วงสังเวียนอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นลาย ปากกามวลกับลายเม็ดมะยมนะคะ ช่อแทงท้อง ลายเชิงเทียน ส่วนบริเวณหน้ากระดานนะคะ เป็นลายดอกไม้กับผีเสื้อ ลูกขนาบ ลายกระเอสโพง ฝูงนกนะคะ หน้านางเป็นบายสีพุ่มกับเชิงเทียนนะคะ บายสีพุ่มผืนนี้ครูบันเทิงได้ ดัดแปลงใหม่นะคะ ตรงที่ตรงนี้เป็นโดยปกติส่วนใหญ่เมื่อก่อนจะเป็นลาย นกหัสดีลิงนะคะ แต่ผืนนี้ครูบันเทิงแกะลายเป็น ลายกระหนก นะคะ เป็นลายกระหนกลักษณะนี้ สีจริงของผ้า ใกล้เคียงกับช่วงนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ สีจริงของผ้า ผืนนี้ทอห้าตะกอลายลูกแก้วนะคะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตร เพื่อนๆที่ถูกใจผืนนี้ทักทายมาได้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ ผืนที่หนึ่งสมปักปูไหมทอง นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ผืนที่สองขอนำเสนอเพื่อนๆด้วย โฮลปันเตือดราชินีไหมสุรินทร์นะคะ เป็นผ้าโฮลที่มัดหมี่ตามแบบลายโฮลโปร เนี่ยค่ะ สีสันสวยงามมาก การลำดับลาย การประหน้าลายก็สวยมาก ผืนนี้ชอบชอบทรงลายตรงช่วงที่เป็นสีเขียวกับสีฟ้านะคะ สวยมาก สีจริงของผ้า ใกล้เคียงกับช่วงนี้นะคะเพื่อนๆ ผืนนี้ทอสามตะกอกูมเทียงโดงนะคะ สามตะกอลายทางมะพร้าว ช่วงบริเวณเจียผ้า ใช้การดึงโฮล แบบนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตว่า ช่วงเจียบริเวณตรงที่เป็นสีแดง อันนี้เป็น เคล็ดลับของคนโบราณนะคะ ก็คือทอให้ ช่องสีต่างกันขนาดเท่ากัน เพื่อป้องกันคุณไสยป้องกันการโดนใส่ของของสมัยโบราณนะคะ ผ้าสวยนะคะ ไหมบ้าน ไหมน้อยไหมบ้านทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน เพื่อนๆที่ถูกใจผืนนี้ทักทายมาได้นะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ขนาดผ้า ผืนนี้ขนาดผ้า หน้าฟืม เก้าสิบเจ็ด เซนนะคะ หน้าฟืม เก้าสิบเจ็ด เซน ถุงใหญ่ สองเมตรห้าเซนนะคะ สวยนะคะ ผ้าสวยมาก เนี่ยค่ะ โฮลปันเตือดจะมีเสน่ห์นะคะ ผ้าโฮลเป็นผ้าที่ใส่ได้กับเสื้อผ้าทุกสี ไม่มีล้าสมัยนะคะ ใส่ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ สำหรับเพื่อนๆที่ถูกใจก็ทักทายมาได้นะคะ สี่พันเก้าร้อย บาท ผ้าเงาสวยมากนะคะ ไหมบ้านสาวมือ ไหมไหมบ้านรังเหลืองเล็กๆนะคะ อีกผืนหนึ่งผืนสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ นำเสนอเพื่อนๆด้วยสโรง สโรงไหมน้อยไหมบ้านนะคะ ตีเกลียว เขียวเหลืองกับ เหลืองแดงนะคะ ผืนนี้หน้าผ้าหนึ่งเมตรนะคะ แต่ว่าถุงใหญ่สองเมตรยี่สิบเซน ผ้าสวยมากทอแน่นมากนะคะ ไหมเส้นเล็กๆ เท่าขนแมว แต่ว่าทอแน่นมาก อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ อาบน้ำยาเก็บริมมือพร้อมใช้งานทุกผืนนะคะ สอยริมเรียบร้อยนะคะ ผืนนี้สำหรับเพื่อนๆที่ถูกใจก็ทักทายมาได้นะคะ สามพันห้าร้อย บาท สำหรับเพื่อนๆที่ถูกใจผืนไหนก็ทักทายมานะคะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ